สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลงลึกเรื่องใกล้ตัวที่อาจจะเคยสงสัยกันนะคะ เรื่องอำนาจค้นของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยตามกฎหมายไทยเป็นยังไง เราก็มีข้อมูลหลักๆ จากปวิอาญาแล้วก็แนวคำพิพากษาที่น่าสนใจมาคุยกันค่ะ เป้าหมายวันนี้คืออยากให้เข้าใจชัดๆเลยว่า ไม่ใช่แค่ว่าตำรวจค้นได้เมื่อไหร่ แต่คือตอนไหนที่เขาสามารถค้นได้โดยไม่ต้องมีหมายศาลซึ่งเป็นข้อยกเว้นนะคะ แล้วอะไรคือหลักเกณฑ์สำคัญที่คุ้มครองสิทธิของเรา
ครับ ใช่ครับ โดยหลักการแล้วเนี่ยที่ส่วนตัวหรือที่เราเรียกกันว่าที่ระโหฐานเนี่ยกฎหมายให้ความคุ้มครองเป็นพิเศษนะครับ การจะเข้าไปค้นได้ ปกติต้องมีหมายค้นจากศาลก่อน อันนี้เป็นหลักพื้นฐานเลยตามมาตรา 92 เพื่อปกป้องความเป็นส่วนตัวของประชาชนครับ
แต่ในชีวิตจริงมันก็มีสถานการณ์ที่แบบว่าเร่งด่วนมากๆเกิดขึ้นได้ใช่ไหมคะ กฎหมายก็เลยต้องมีข้อยกเว้นไว้ให้เจ้าหน้าที่ทำงานได้ ตรงนี้แหละค่ะที่น่าสนใจมากๆว่ามีอะไรบ้าง
ถูกต้องครับ มาตรา 92 เนี่ยเขาก็เขียนข้อยกเว้นไว้ชัดเจนเลยนะครับว่าสถานการณ์แบบไหนที่พนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจเนี่ยสามารถค้นในที่ระโหฐานได้โดยไม่ต้องมีหมายค้น กรณีหนึ่งที่ชัดเจนมากก็คือ มีเสียงร้องให้ช่วยดังมาจากข้างใน หรือเห็นเลยว่ามีเหตุร้ายเกิดขึ้นในนั้น
โห ฟังดูฉุกเฉินมากเลยนะคะ เหมือนในหนังเลยค่ะ
ครับ หรืออีกกรณีหนึ่งคือ เห็นจะๆเลยว่ากำลังมีการทำความผิดซึ่งหน้ากันอยู่ในที่ระโหฐานนั้น
อ๋อ อันนี้คือเห็นคาตาก็เข้าได้เลย
ประมาณนั้นครับ หรือกรณีที่ 3 คนร้ายที่ทำผิดซึ่งหน้ามากำลังถูกไล่จับและหนีเข้าไปซ่อนในที่ระโหฐาน หรือมีเหตุอันควรสงสัยอย่างยิ่งว่าคนร้ายหรือของกลางเนี่ยซ่อนอยู่ในนั้นจริง
อืม เข้าใจค่ะ
ๆ อีกกรณีที่ 4 อันนี้จะซับซ้อนนิดนึง คือมีหลักฐานตามสมควรเลยนะ ว่ามีสิ่งของผิดกฎหมายซ่อนอยู่ข้างใน แล้วก็มีเหตุให้เชื่อได้ว่า ถ้ามัวแต่ไปขอหมายศาลเนี่ย ของนั้นอาจจะถูกย้าย ถูกทำลายไปซะก่อน ซึ่งกรณีนี้เนี่ยกฎหมายก็กำกับไว้ด้วยว่าต้องรีบทำบันทึกแล้วก็รายงานผู้บังคับบัญชาทราบโดยเร็วด้วยครับ
แสดงว่าไม่ใช่แค่สงสัยลอยๆนะคะ ต้องมีข้อมูลมีหลักฐานพอสมควรเลย แล้วมีอีกไหมคะ
ครับ กรณีสุดท้ายคือการเข้าค้นเพื่อจับบุคคลตามหมายจับอยู่แล้ว หรือเป็นการจับตามมาตรา 78 เช่นทำผิดซึ่งหน้าแล้วจะจับกลุ่ม โดยที่คนที่เราจะจับเนี้ยเป็นเจ้าของบ้าน หรืออยู่ในบ้านนั้นพอดีก็สามารถเข้าค้นเพื่อจับได้ครับ
อ๋อ เข้าใจชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะว่าข้อยกเว้นพวกนี้คือ ต้องเป็นเหตุการณ์ที่มันจำเป็นเร่งด่วนจริง ๆ นะคะ ทีนี้ถ้าเปลี่ยนสถานการณ์ล่ะคะ เป็นการค้นตัวคนแบบบนถนนในที่สาธารณะ อันนี้ต่างกันยังไงคะ ต้องมีหมายด้วยหรือเปล่า
ครับสำหรับการค้นในที่สาธารณสถานนะครับ คือที่ที่ประชาชนทั่วไปเข้าถึงได้ เช่น ถนน ตลาด หรือร้านค้าที่เปิดบริการอยู่อย่างมีฎีกาบอกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวตอนเปิดเนี่ยก็ถือเป็นสาธารณสถานนะครับ ตรงนี้กฎหมายปวิอาญามาตรา 93 บอกว่าไม่ต้องใช้หมายค้นครับ ในการค้นตัวบุคคลนะ
เอาเหรอคะ งั้นก็คือค้นได้เลยเหรอครับ แบบนี้แอบน่ากังวลนิดนึงนะคะ
ไม่เชิงว่าค้นได้ตามใจชอบซะทีเดียวนะครับ ถึงแม้ไม่จะไม่มีหมายค้น แต่หัวใจสำคัญของมาตรา 93 เลยก็คือ เจ้าหน้าที่จะค้นตัวบุคคลในที่สาธารณะได้เนี่ย ต้องมีเหตุอันควรสงสัยครับว่า บุคคลนั้นมีสิ่งของที่ได้มาโดยผิดกฎหมาย หรือมีไว้เพื่อใช้กระทำผิด หรือมีไว้แล้วเป็นความผิดซุกซ่อนอยู่กับตัว
คำว่าเหตุอันควรสงสัยนี่สำคัญมากเลยนะคะ
ใช่ครับสำคัญมาก ไม่ใช่แค่ความรู้สึกส่วนตัว หรือแค่สงสัยลอยๆ ของเจ้าหน้าที่ ต้องมีพฤติการแวดล้อมที่มันบ่งชี้ ชวนให้สงสัยอย่างมีเหตุผลด้วย
พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะว่าแบบไหนที่ศาลมองว่ามีเหตุอันควรสงสัยจริง
มีครับ มีตัวอย่างจากคำพิพากษาฎีกาที่น่าสนใจ คือศาลเคยตัดสินไว้ว่า การที่ตำรวจเห็นคนนั่งคุยโทรศัพท์อยู่ริมถนนเฉยๆเลยนะ ไม่ได้มีท่าทางพิรุธอะไรเป็นพิเศษเลย แล้วตำรวจจะเข้าไปขอค้นตัวโดยอ้างแค่ว่าสงสัยเนี่ย แบบนี้ศาลมองว่ายังไม่พอครับ ยังไม่ถือว่าเป็นเหตุอันควรสงสัยตามความหมายของกฎหมาย การค้นนั้นก็เลยไม่ชอบด้วยกฎหมายไป
โห ชัดเจนมากเลยค่ะ แปลว่าต้องมีอะไรมากกว่าแค่รู้สึกว่าน่าสงสัย ต้องมีข้อเท็จจริง มีพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่มันบ่งชี้จริง ๆ สรุปแล้วนะคะ ถ้าเป็นการค้นในที่ส่วนตัวที่ระโหฐาน โดยหลักเลยคือต้องมีหมายศาลก่อน แต่ก็มีข้อยกเว้นในกรณีจำเป็นเร่งด่วนมากๆ 5 กรณีตามที่กฎหมายกำหนดไว้ชัดเจน ส่วนการค้นตัวในที่สาธารณะ อันนี้ไม่ต้องมีหมายค้นก็จริง แต่เจ้าหน้าที่ก็ต้องมีเหตุอันควรสงสัยที่มีน้ำหนักอธิบายได้ ไม่ใช่แค่ความรู้สึกส่วนตัวนะคะ
ถูกต้องครับ หลักการทั้งหมดเนี้ยก็คือความพยายามสร้างสมดุลนะครับ ระหว่างเรื่องของการบังคับใช้กฎหมาย เพื่อดูแลความสงบเรียบร้อยของสังคม กับอีกด้านหนึ่งคือการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพ และก็ความเป็นส่วนตัวของประชาชน ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากๆครับ
ซึ่งก็น่าคิดต่อนะคะว่า ในทางปฏิบัติจริง ๆ แล้วเนี่ย การตีความคำว่าเหตุฉุกเฉิน หรือเหตุอันควรสงสัย ในสถานการณ์ณตอนนั้น มันจะสามารถสร้างสมดุลที่ว่านี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบในทุกกรณีจริงหรือเปล่า อันนี้ก็อาจจะเป็นประเด็นที่ต้องพิจารณาในรายละเอียดกันต่อไปนะคะ